สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว เจอกับเอเจ้าป่านะคะ นี่มาเจอไอเห็ดคันยูแฮนเน่าไปมาเจอดอกนี้ดอกนี้เอาได้ให้ให้ลูกพี่เก็บนี่
อะไร
นี่ไงข้างหน้าลูกพี่นั่นน่ะ
เนี่ย
จ้านั่นน่ะคันยูแฮน มีดที่คะมีดเออ
โอ้ยไข่อยู่แฮน
สวัสดีจ้านะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับเอื้อย กับเจ้าป่านะคะ เจ้าป่ากำลัง เอาคันยูแฮนขึ้นมา
จ้า
เห็ดผึ้งหวานนั่นแน่ มาเขาดูมั่งพี่ตัดขาใช่ไหมมา ตัดขาให้ดูนี่
กำลังกินเลยค่ะกำลังกินเลยค่ะ
ให้ลูกพี่เก็บ จ้ะ ให้ลูกพี่เลย ลูกพี่ขี้เสียดายเอาไอ้ตรงไอ้ฟันฟันมันจะคมกว่าไหม ก็แล้วแต่ <laughs> เขาบอกเขาบ่นว่าเขาลืมมีดเขา มีดเขาไอ้คมแข็งแรง นี่นี่เอื้อยให้ยืมก่อนนี่จ้ะไป
จ้า
ไปกันต่อไปต่อไป
เสียดาย
เจอเห็ดหนังไก่ค่ะเห็ดหนังไก่นี่จ้ะ นี่ อุ้ย เก็บเล็กผสมน้อย เพราะมันสิเบิดแล้ว สิเบิดแล้วสิเบิดแล้ว โอ้ย หัวมันไปไหนเนี่ยขาเบลเลอเลย ไม่รู้อะไรมันเอาไปกินนะคะ มีดอยู่ที่พี่ขวัญ เหลือแต่ขา อีกดอกนึง นี่จ้ะโอ้โหมันไม่มีแล้วเนี่ยหัว แต่ก็ได้อยู่ ขามัน โอ้ยนี่ คิดว่ามันไม่มีเขาตัดไม้ขวางทางหมดเลยจ้ะ ก็ลองเสี่ยงมาดูกับพี่ กับเจ้าป่า เอาตะกร้ามาแล้วค่ะ
เก็บของก่อน
เอาถุงมาใส่เฉยๆ มันก็จะมีเป็นช่วงๆนี่จ้ะ คิดว่ามันไม่มี เขาตัดไม้คนมันเข้ามันไม่ได้ไง เก็บกองไว้เก็บกองไว้กันเดี๋ยวเอาถุงมาใส่นี่ค่ะ นี่ เห็ดหนังไก่เห็ดหนังไก่จ้ะนี่ นี่โอ้นี่ แต่ขาไม่สวยมันที่เก็บกับมาดาม นี่ขาเล็ก ขาเล็กขาเล็กก็โอเคอยู่นะคะเนี่ย นี่จ้ะ นี่ จ้าป่าอยู่ทางโน้น จ้าป่าอยู่อีกทางนึงนะคะอยู่ฝั่งโน้น เจอเห็ดเหลืองให้ ลูกพี่ โอ้ยลูกพี่ก็เดินไปไกลละ ต้องเร่งหน่อยเร่งให้ทันแก เก็บกองไว้ก่อนเดี๋ยวเอาถุงมาใส่ค่ะนี่ นี่จ้ะนี่ นี่ นี่จ้า นี่จ้า จ้ะ บอกจะป่าอย่าไปไกลนะ เดี๋ยวไปอะไรขึ้นมาแล้วยุ่งเลย บอกให้รอก่อน เก็บอันนี้ก่อน ต้องมุดต้องมุด คนมันมาตัดเอ้ยเขามาตัดไม้ คนมันก็เข้าไม่ถึงเนาะ ตัวนี้แหละ เยอะบ่ ลูกพี่บอกเจอเห็ดหงอนไก่ เขาเรียกเห็ดหนังไก่ แกเรียกเห็ดหนอนหนอนหงอนไก่ อืม คันทารันคันทารันเห็ดเหลือง จ้านี่เห็น เยอะเลย นี่ นี่จ้ะ แล้วนู่นอีกเดี๋ยวไปเอาทางนู้น นี่จ้ะ เขาตัดไม้มาปิดทับไว้ไง โอ้ย เห็นบอเห็นบอ โอ้ นี่จ้ะ มันอยู่ในหลุม ลึก อีกดอกนึงอีกดอกนึง โอ้ย มันอยู่ลึกมันอยู่ลึก อันนี้เห็ดเหลืองลูกพี่ ลูกพี่ชอบเห็ดเหลือง โอ้ยมองไม่ได้หรอกมันอยู่ลึก กล้องเข้าไม่ได้เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ สวยด้วยโอ้ย นี่จ้ะนี่ กล้องมันเข้าไม่ได้ ให้ลูกพี่เก็บอุ้ย เดี๋ยวเอานี่ไปใส่ถุงจะได้ไม่ปนกัน เดี๋ยวรอลูกพี่กันนะใจเย็น นี่จ้ะ เดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวนะพี่ ขอบคุณค่ะลูกพี่ จับสวยๆเลย มาทางนี้จะได้เห็นไง อีดอกนั้นเห็นไหมน่ะโหค่ะเอ้ยไม่ใช่ลูกพี่อันนั้นน่ะ บอบออะไรไม่รู้
ค่ะอยู่เห็น
บอ เสือก หัวไอ้เรื่องเหอะบ่ใส่ เฮ็ดไอ้อะไรก็มะนาวแล้วไงนี่แหละ
โอเค
โอเค
ลุยลุยลุย
ลุยลุยลุย
ยังจะมีเหลืองามๆอีกเนาะ
ให้ลูกพี่เก็บ ให้ลูกพี่เก็บ ลูกพี่เขาเอาไปขายได้
อืม
ตังค์กินซื้อข้าวกินอะไรกิน
อืม จ้านี่ ยังมีดอกงามๆนะคะ
ยังงามๆอยู่ค่ะ
แต่เข้ายากจังเลยค่ะ
เขาตัดไม้ไงเนาะ
เข้า เขาเขาตัดไม้ค่ะ เข้ายาก
มีค่าด้วยนะเอาไป ดูนะคะนี่
ค่ะ
มันนี่ถ่ายเหอะเก็บเหอะไม่ต้องให้ถ่ายละ แต่หน่อยนึงอ่ะ เอาหน่อยนึง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะงามๆค่ะ
งามๆค่ะนางงามเก็บด้วยนี่ นางงามเก็บด้วยนะคะ
นางสาวไทยเก็บค่ะ นี่ค่ะ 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 โอ้ยนี่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหนังไก่พร้อมกันก็ได้มั้ง นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้
นี่ค่ะ เดี๋ยววางเดียวก่อน
เดี๋ยวนะ ปรับกล้องก่อน
นี่ค่ะดูเลยนะคะ
<laughs> ดูเลยนะคะอย่าห้ามดูจัง
อ่าดูเลยนะคะห้ามดูจ้า นี่ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
การเดินต้องอดทนนะคะ
ใช่ค่ะไม่อดก็ไม่ได้นะคะ
ไม่อดก็ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เห็ด
ต้องต่อสู้นะคะกับฝนด้วยพอเห็น
มาจะทิ่มปากลูกพี่แล้ว
อืม
ระวังนะคะลูกพี่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยงามแท้
คนมันไม่เข้านะพี่นะเดี๋ยวหนูเก็บอันนี้ให้
อืม
ที่ฝั่งนี้เนี่ย
นะ
นี่
โอ้ โอ้ย คิดว่าไม่ได้แล้วที่ไหนได้เพียบเลยค่ะ
ดีนะ
เริ่มแล้วค่ะ
ดีนะตัดสินใจเข้ามา
อืม
โอ้โหไม่ได้เอาแค่ถุงมานะคะ ไม่ได้เอาตะกร้าอะไรมา เพราะ คิดว่าบ่เจอฮะพอเข้ามาแล้วแจ็คพอตเลยฮะ เพียบเลยฮะ แจ็คพอตค่ะแจ็คพอตโอ้โหนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ จะไปเอาตะกร้าที่ ตะกร้านั้นมันก็เก็บมาแล้ว นี่ค่ะ เยอะมากค่ะ โอ้โหเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ เก็บนั่นไว้ก่อน ต้องไปให้ทันลูกพี่ ลูกพี่เดินไปแล้ว เมื่อเรากลัวด้วย <laughs> คนเดียว แต่ลูกพี่ก็กลัวลูกพี่จะเป็นไรด้วยค่ะ เก็บเร็วหน่อยอย่าว่ากันนะคะ จ้ะ เดี๋ยวอันนี้ก่อน แต่มันไม่ค่อยสวยมัน มันฝ่อๆมันก็ราคามันก็ไม่ค่อยสวยมันตรงนู้น มันที่เคยเก็บอ่ะ ไปต่อ มีเห็ดเหลืองลูกพี่ด้วยว่างั้น เก็บต่อเก็บต่อ อยู่กันเป็นแพเลยนี่ อยู่กันเป็นแพเลยจ้ะ นี่จ้ะ อร่อยนะผัดกะเพรา เจอเจ้าป่านี่นี่นี่เจ้าป่า โอ้ยได้แต่หัว เจ้าป่า เก็บต่อเก็บต่อ ว้ายเห็ดเหลืองเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองลูกพี่เนี่ย บอกแล้วว่าเห็ดมันอยู่ตรงนี้ โอ้ย นี่ นี่ ดอกสวยๆสวยๆเลยค่ะนี่ นี่จ้ะ ดอกสวยๆเลยนี่นี่นี่ อันนี้อีกนี่อีก เชือกขาดขาดเลย มันเกาะดีจังเลยเราก็ตัดไม้นะ นี่ค่ะ นี่อีก นี่จ้ะ เกาะเกาะเกาะ เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วค่ะ
จ้า ดูนะคะ
เพราะฝนตกกล้องพัง
ดูนะคะ
นี่ค่ะ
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 ยังมีอยู่นะคะ
เก็บอีกสักนิดนึงก็พอแล้วค่ะ
ดีค่ะ
จบคลิปค่ะ
นี่ค่ะ ดูนะคะ ฝนก็ตกนะคะ
ฝนตกใส่กล้อง <laughs> เปียก
อ่าฝนตกใส่กล้องหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ
จ้ะ นี่ค่ะ
เก็บไว้ถ่ายตอนในถุงด้วย
จะนู่นไปเอาตรงนู้นเราค่อยจบคลิป
ดูนะคะนี่ค่ะ
ดอกสวยๆนี่สวยมากเลย
นี่นะคะ
ไปพี่เรา
ตายแล้ว ตายเยอะ
ดีนะตัดสินใจเข้ามา
ตัดสินใจลุยกันเข้ามา
นู่นยาวไปโน่นเลยลูกพี่ยาวไปนู่น
เออ
โทษนะคะเก็บด้วยค่ะ
ตัดสินใจ โอ้โห ตก
ไม่มีแรงเดินค่ะลูกพี่อ่ะ
อ่าหนาวก็หนาว
อ๋อเขาหมายถึงว่าต้องเอาอะไรนะ อะไรนะเหมือนเอาน้ำร้อนมากิน ร่างกายจะได้อุ่นๆไง
<laughs> อ่า ดูนะคะ
อืม
เออ
นี่จ้าแม่จริงๆ
ลุยป่ากันเข้ามาเนี่ยมันตัดต้นไม้แล้วมันไม่เก็บ เดี๋ยวอยากรู้คนไหนตัดจะจับเป็นผัวเลย
คนไหนเก็บที่ตัดเป็นผัวเอ้ยจับเป็นผัว
อืมจะเอาเป็นผัวซะหน่อย
อืม
แล้ว ปีหน้าจะได้เดินสะดวก
เออ
สมความปรารถนาค่ะ
ค่ะ
พอเราเดินลุยกันมาสามป่าแล้วค่ะ
ไม่ได้เลย <laughs> มาได้ป่านี่ป่าที่ว่าเขาตัดไม้โอ้โหกว่าจะเข้ามาได้
ไม่มีใครเข้ากว่าจะเข้ามาได้
กว่าจะจูงลูกลูกพี่ข้ามข้ามต้นไม้โอ้โห ล้มลุกคลุกคลาน
เออ
<laughs> เก็บแล้วนะคะ เก็บตัวแล้วลูกพี่เรา เอาใส่ถุงเลยเดี๋ยวลืม
ดูนะคะ
นี่ค่ะ จ้ะ
งามงามค่ะ
อือหือมันออกมันตอนที่เราเห็นมันยังเล็กๆไงตอนที่เขาก่อนตัดไม้อ่ะ
เออ อืม
แต่พอตัดแล้วเราก็ไม่ได้เข้ามากัน
พอตัดไม้แล้วไม่มีคนเข้าไง ดูค่ะ ดูนะคะ
สวยๆงามๆโอ้โหมาดามเรา ถึงมาก็มันก็เข้ายาก
โอ้ยเข้าลำบากค่ะ
นี่คือ
ถ้าคนอ้วนแล้วไม่ต้องเข้าเลยค่ะ
ตัดสินใจ มาดามตัวนิดเดียว
มาดามตัวต้อยนี่ดูค่ะ
รู้นี่ โอ้โห
ดูค่ะ
นี่ มันตัดปิดไว้เปล่านี่เห็ดไอ้นี่ด้วยนี่ฮะ
ดูนะคะดูนะคะ
เอาเน่า
ดูค่ะเอา
อันนี้เน่าเนี่ยเห็ดผึ้ง
หักเลยไม่เอา เน่าแล้ว คาอยู่เห็น
เร็วๆลูกพี่กล้องหนุนที่พังแล้ว
เออเดี๋ยวใจเย็นๆนี่แหละค่ะ
น้ำเข้า <laughs> เอ้ยค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ก็อยากจะช่วยอยู่แต่
เอออย่าเพิ่งช่วยอย่าเพิ่งช่วย
มือมันเอง
รีบแล้วเนี่ย
เอาเอาอีกนิดเดียวแล้วหนูจะไอ้นี่ละจบแล้วค่ะมันให้
ดูค่ะ
นี่ค่ะได้คลิป
งามๆค่ะขาใหญ่ๆค่ะนี่ นี่
จ้ะ เดี๋ยวไปตรงโน้นก็จบเลย
อืม นี่ค่ะ เออเก็บไว้ถ่ายในถุงด้วย
จ้ะ เมื่อกี้มันลวนหนูอยู่นั่นน่ะ
นี่ค่ะ อืม
เกือบจะได้เปิดไม่ได้
อืมดูค่ะ ดูค่ะ
นี่ค่ะ
ดูค่ะ
สวยมากเลย
ที่ไหนไม่มีนะคะ
คือมันออกนี่หรอกมันออกอะไรที่เราเราเหลือไว้ไงอุ้ยเดี๋ยวจะป่าผุดขึ้นมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเอา
เออ
เอาเห็ดไก่ก่อน เจ้าป่า
เห็ดหอนไก่ค่ะ ดูนะคะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยว
นี่ค่ะงามๆค่ะ
จ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ
จ้า จ้าดูค่ะ
ฝนมาตกจากกล้องเปียกค่ะ
จ้าฝนมันตก
จ้ะ
ก็ยังทนกันลุยกันอยู่เนี่ย
เมื่อกี้มันลวนอยู่ จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกกำลังกำลังใจที่มีเอื้อยเด้อจ้า
จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ดูค่ะ
คนรวยก็ขอให้รวยต่อไปคนจนโอ้ย คนรวยก็
คนจนก็ขอให้รวย
<laughs> คนจนก็ขอให้รวย
เออ
คนรวยก็รวยต่อไป คนงามก็งามขอให้ยังงามยิ่งขึ้นไป
จ้า จ้า นี่แหละนี่แหละ
ขออย่าให้เจ็บอย่าให้จนขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คือ อย่าจะเจ็บอย่าไข้พูดให้มันถูกสิอย่าเจ็บอย่าไข้
อย่าเจ็บอย่าไข้จ้ะ
คิดสิ่งไหนขอให้สมความปรารถนาเด้อ
นั่นแหละสาธุ
สนาดสนาดวันลอยกระทงแล้วเด้อ
ใกล้ลอยกระทงแล้วค่ะว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิกรรมเด้อลอยกระทงอ่ะ
จ้ะเดี๋ยวเก็บเก็บอีกหน่อยนึง
อืม
ปิดแล้ว
เออ
เต็มแล้วน้ำเต็มกล้องแล้ว
ดูจ้าดูจ้าเนี่ยดูค่ะ โอ้ย
สวัสดีค่ะอ้าวนี่สวัสดีค่ะนี่ค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้ย